แล้วเมื่อวานพี่อ้ำไปหาคุณเจนนี่ไปทำอะไรบ้างคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ
ใช่ไหม ก็ถวายอาหารภิกษุณีนะครับอาหารภิกษุณีทั้งวัดแล้วก็ได้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ได้คุยกับหลวงแม่เรื่องการ ขอเนี่ยพาคุณแม่ผมมาบวชในครั้งหน้าก็ประมาณนี้แหละครับ
อืม
ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ เข้าใจได้เนอะพูดแล้ว
อ่า อืม
บอกแล้วแต่ถ้าพูดแล้วแล้วยังจะเข้าใจเป็นในเจตนาของตัวเองอีกอันนี้มันก็เรื่องของเขาแล้วพี่ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ตัวเองนั่นแหละที่จะเดือดร้อน
<laughs> เออ แล้ววันนี้เราพาใครมาคะนี่ค่ะเปื้อนแล้วด้วยเออ จมูกดำแล้วด้วย
ใช่ นี่หมาหรือ นะเจ้าทุยเนี่ยออกนอกบ้านไปเลยนะเปื้อนขนาดนี้ไม่ต้องเข้าบ้านเข้าใจไหมลูก
อุ้ย
เนี่ยเป็นลาบราดอร์พันธุ์อะไรเนี่ยลูกทำไมสกปรกแล้วเถอะ
<laughs>
<coughs> ก็วันนี้เราคงได้บอกไปแล้วเนอะหลายคนที่ได้ฟังก็เอ้ย
โอ้โห
นี่หมาอะไรจิงโจ้นี่ ไม่เอาสิลูกอยากคุยบ้างเหรออยากคุยบ้างเหรออ่ะคุยสิคุยสิ คุยสิบอกเอาสิลูกยังไงฮะ ยังไงลูก มีคำถามอีกไหมครับสำหรับทางไลฟ์
ไลฟ์น่ะไม่มีคอมเมนต์น่ะเต็มเลยค่ะก็เลยก็ที่บอกไงคะว่าคอมเมนต์ตอนนี้เป็นล้านแล้วนะคะเพราะคอมเมนต์ว่าแบบคิดเหมือนกันเลยไปเฝ้าเช้าเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า โอ้ยเช้าเย็นตายแล้ว
<laughs> เป็นเพื่อนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็คืออย่างที่บอกก็เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างไปถวายอาหารพระน่ะแล้วพอดีเขามีเลิกศึกเราก็อยู่ต่อจนเลิกศึกก็แค่นั้นเอง เสร็จปุ๊บก็แยกย้ายเขาไปทำงานแล้วก็ไปทำงาน
ทุกวันนี้จะไม่มีเพื่อนในวงการบันเทิงแล้วนะคะ
ทุกวันนี้คบแค่หมา2ตัวแล้วนะ ถ้าจะให้มีเพื่อนอีกก็ต้องสละหมาแล้วล่ะดีไหม เอาไปอยู่วัดดีไหมลูกได้ไหมอย่าเลยครับเดี๋ยวนะเกี่ยวกับผมด้วยเหรอครับ ไม่เอาผมเกี่ยวด้วยเหรอครับ
<laughs> ท่านเนเกี่ยวไหมครับบอกพี่ๆสิ บอกพี่ๆสิคะ
เอาไหมลูก
นี่ต้องมาไลฟ์ตอบคำถามเดี๋ยวขี้เกียจเป็นนักข่าวไปถามอีกอุ้ยดราม่าอ้ำอธิชาติไปงานบวชเจนนี่และไปงานศึกเจนนี่
<laughs> ก็งานบวชกับงานศึกมันเป็นงานที่มันควรจะต้องร่วมแสดงความยินดีร่วมอนุโมทนาบุญหรือเปล่า สิ่งสำคัญคือเราไม่ได้ไปงานผับบาร์นะ เราไม่ได้งานไปเที่ยวไปแบบไปอะไรที่ทำไม่ดีก็ไปอนุโมทนาไปร่วมบุญกัน
คุณนัตตี้บอกความลับไม่มีในโลกคุณนัตตี้ค่ะถามจริงๆนะคะถ้าคุณอ้ำกับคุณเจนนี่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรกันคุณเจนนี่ทำยังไงดีคะ คุณนัตตี้ทำไงดีคะ ขอโทษปะคะหรือขอโทษแล้วไม่พอหรอกค่ะ ตัดสินใจไปแล้วอย่างนี้เหรอคะ รู้ได้ยังไงคะว่าเขาเป็นอะไรกัน
คือความลับไม่มีในโลกการที่เราเขียนแบบนี้นะถ้าเราจะเขียนเพื่อหินเพื่ออะไรไปต่างก็แล้วแต่ถามว่ามีประโยชน์อะไรแต่คิดว่าสิ่งที่เรารู้อ่ะ สิ่งที่เราต้องรู้ที่สุดคืออะไรรู้ป่ะรู้จักตัวเองให้ดี รู้จักตัวเองให้ดีว่าเราทำอะไรไปเราทำผิดพลาดหรือเปล่าอย่างที่พี่บอกว่าของเจนนี่เราก็ทำเราก็บอกชัดเจนทุกครั้งนะ ถ้ามีอะไรก็บอกไปแล้วก็มันไม่มีจะให้ทำยังไงอ่ะ ก็บอกไปตามความชัดเจนก็แค่นั้นเองครับ
แล้ววันหนึ่งนะคะ เมย์นะเมื่อวานที่เมย์ตั้งใจโพสต์เนี่ยจะบอกว่าถ้าวันหนึ่งคุณเจนนี่เขาเปิดตัวแฟนใหม่สมมตินะสมมติเฉยๆใครจะมาขอโทษพี่อ้ำไหมคะที่ด่ากันในคอมเมนต์เนี่ย คือวันนี้คือเมย์รู้แหละว่าพี่อ้ำเขาไม่รู้สึกอะไรแต่เมย์เองในฐานะที่เมย์อยู่กับพี่อ้ำทุกวัน
อืม
เมื่อก่อนก็เป็นเมย์เนาะผู้ช่วยเป็นเมียหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วคุณก็ไปโยงกับอีกคนบ้าบ้าบ้า
อืม
เออ วันนี้เขามีเขาก็บอกเอง
ต้องถามว่าสิ่งที่เราคอมเมนต์ไปเนี่ยเราได้อะไร เวลาเราเขียนฉันรู้นะเรื่องนั้นฉันรู้นะเราได้อะไรจริงๆเราได้ประโยชน์อะไรกับตัวเองบ้างต้องถามก่อนเนอะ เราได้ประโยชน์คือถ้าเกิด วิจารณ์เขาแล้วตัวเองพัฒนาดีขึ้นอันนี้ทำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสาวถึกและบึกบึนชอบมากเลยค่ะขอเป็น top like top comment ได้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
ชาวเน็ตก็เกินไปไปหาข้าวให้ผัวกินก่อนไหม
อืม
<laughs>
เวลาที่เราพิมพ์ข้อความคอมเมนต์เนี่ยพี่อยากรู้เราเสียตังค์หรือเปล่า เราเสียตังค่า Data ป่ะ
เออ
แล้วเอาอะไรออกไปอ่ะเอาข้อความที่ไม่ดีแล้วเราพัฒนาตัวเองไหม ด่าคนอื่นเนี่ยพระท่านบอกอย่างนี้นะการว่าการติเตียนคนอื่นเนี่ยมันมีแต่จะทำให้ตัวเองแย่ลงเรื่อยๆแต่การดูตัวเองด่าตัวเองพิจารณาตัวเองมันมีแต่จะทำให้เราดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะปัญหามันอยู่ที่คนคิดไม่ใช่ที่พี่อ้ำแต่ปัญหาหลักๆมันคือมาคอมเมนต์อยู่ในเพจของซันเดย์กับฟีบาสนี่น้องหมาสองตัวนี่ไม่รู้เรื่องอะไร ก็มาเม้นด่าคุณเจนนี่แล้วแต่ละคำเนี่ยด่าหยาบคายมากว่าคุณเจนนี่หยาบคายมาก คือเราไม่ได้โกรธเพราะเขาไม่ได้ว่าอะไรพี่อ้ำพี่อ้ำเป็นผู้ชายพี่อ้ำโดนว่ามาเยอะแล้วแต่คุณเจเนี่ยเขาเพิ่งบวชเรียนมาเขา หนีหลังสังคมมาก็สงสารเขาเนาะ
เราดูอย่างนี้นะวันนี้เราดูแค่เปลือกกันไปละอยากให้ดูแก่นที่แท้จริงของการที่คนบวชดีกว่านะว่าเขาทำไปเนี่ยเขาได้อะไรเขาทำไปเพื่ออะไร
คุณชาคุณอะไรสักอย่างเนี่ยบอกว่าสาธุพี่อ้ำสอนธรรมะได้ดีมากค่ะ
แล้วทำไมเราไม่เก็บเกี่ยวเอาสิ่งนั้นไปถูกปะสิ่งนั้นคือหนึ่งชีวิตคนเรามันก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะคนเรา40 ปีกว่าแล้วถูกปะ <coughs> มีทั้งรักมีทั้งสมหวังมีทั้งไม่สมหวังแต่วันหนึ่งเขาตั้งใจสละตัวเองในการบวชอุปสมบทเพื่อเรียนอย่างถูกต้องและสิ่งที่เขาไปเรียนคือไปเรียนในสถานที่ที่มีการบวชภิกษุณีอย่างถูกต้องแล้วหลวงแม่ที่ท่านได้ทำคือก็ พยายามทำเพื่อลูกผู้หญิงให้มีสถานที่ศึกษาธรรมที่ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะแล้วคนคอมเมนต์เนี่ยคือผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะพี่อ้ำบางคนเป็นคุณครูด้วยนะคะคุณครูสอนคนนะคะ
รู้ไหมว่าวันที่พี่ฟังหลวงแม่ศึกที่เจนนี่หลวงแม่ท่านบอกว่าอย่างไร โยมอธิชาติฝากด้วยนะที่เนี่ยแม่ทำให้ผู้หญิง เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีสถานที่ที่ผู้หญิงที่จะบวชได้ผู้หญิงไปวัดทีเป็นภิกษุณีก็ไม่มีห้องน้ำที่จะเข้าได้ง่ายๆแม่ต้องฝ่าฟันมากมายเพื่อนำการบวชภิกษุณีบวชเรียนให้ถูกต้องและไม่ใช่แค่การเรียนปฏิบัติโดยทั่วไป เรียนธรรมวินัยเรียนข้อปฏิบัติสิ่งที่สำคัญในการเรียนคือเรียนเพื่อให้ใจเรามันประเสริฐมากขึ้นให้มันมีความสุขที่แท้จริงท่านทำเพื่อผู้หญิงทุกคนแต่วันนี้ผู้หญิงที่พิมพ์กันน่ะเราพิมพ์ว่าอะไร เราพิมพ์ว่าอะไรเขาไปบวชเขาไปเรียนเพื่อแม่ก็ฝากว่าฝากโยมเจนนี่ ไปเป็นกระบอกเสียงในการถ่ายทอดด้วยนะว่านี่แหละคือที่ที่ผู้หญิงสามารถปลดเปลื้องทุกข์ของตัวเองได้ คำถามเราได้อะไรจากคอมเมนต์นั้น นิ่งเงียบ
หนูไม่ได้เลยค่ะได้แต่หัวร้อน
ก็อย่างที่บอกว่าบางคนมันเขาดูเขาจะเอาแค่เปลือกเอาสนุกเขาก็ดูไปเท่านั้นแหละ
นี่ตอนนี้คนรถติดบอกว่าธรรมชาติคุณอ้ำสวยงามมากค่ะนี่
เอาธรรมชาติมาฝากแล้วกันนะช่วงรถติดนะครับจริงๆเราก็มีงานแหละ <laughs> แต่ว่าช่างแต่งหน้ายังมาไม่ถึง นะครับ
<laughs> วิวสวยนี่
จริงๆเราต้องแต่งตัวแล้วตอนนี้แต่ว่าช่างแต่งหน้าก็ติด
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ใครอยากไปเจอพี่อ้ำเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อีเวนต์นะคะไบเทคบางนานะคะ
เอาอย่างนี้ใครที่ได้ดูไลฟ์นะก็ สิ่งที่ได้คุยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ เราก็อยากจะฝากอะไรที่มันเป็นประโยชน์แก่คนอื่นเหมือนกันใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้เราวิจารณ์เราคอมเมนต์กันแล้วก็ สนุกสนานอย่างเดียวก็อยากให้คิดในอีกมุมหนึ่งถ้าใครคิดได้มันก็ได้แก่ตัวเขา ถ้าใครเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มันก็ได้แก่ตัวเขาทั้งหมดพี่ไม่ได้อะไรเลยถูกปะแต่ส่วนที่เราได้ไปได้ทำ เราก็แค่อยากให้เห็นว่า คนเราในการที่เขาจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขตัวเองมันก็มี นะครับแล้วก็ดูบุญ ให้อนุโมทนาบุญให้ได้บุญนะอย่าดูแล้วก็ให้ได้บาปแก่ตัวเอง
ค่ะ ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่า นี่ เมย์ตั้งใจโพสต์เพราะว่าอยากอนุโมทนาบุญกับคุณเจนนี่
ส่วนคนที่เขียนว่าอะไรนะทิ้งไว้ความลับไม่มีในโลก
นะคะ
ใช่ความลับมันไม่มีในโลกอยู่แล้วไม่มีความลับในโลกความลับในใจคุณน่ะ คุณก็เก็บลึกเหมือนกันถูกป่ะในการที่คุณจะมาวิจารณ์คอมเมนต์คนอื่นเปิดเผยความลับในใจของตัวเองให้ได้เมื่อนั้นเราจะมีความสุข
<laughs> ก็ขอให้ทุกคนก็จะบอกว่าเมย์เองเมย์ก็รักเจนนี่มากเนาะแล้วก็รักพี่อ้ำมากด้วยเหมือนกันแล้วเราเองเราก็ไปสายบุญด้วยกันคุณเจนเนี่ยเป็นคนที่ มีเมตตาสูงพี่อ้ำเองก็มีเมตตาสูงทั้งสองคนห่วงใยซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนรักกันเป็นเพื่อนจริงๆเป็นเพื่อนตั้งแต่เรียนคอซอง
จริงๆต้องบอกว่าคุยกันน้อย เรียนคอซองเรียนมัธยมแบบ
แป๊บนึงนะคะพี่อ้ำโทษ
เจนนี่อยู่ม .4 ม.5 แล้วก็บอกว่าคุยกับเจนนี่น้อยมากนะคุยกันน้อยมากเหมือนเพื่อนเราเคยมีเพื่อนสนิทไหมที่แบบ ไม่ต้องคุยกันเยอะอ่ะรู้ว่าเวลาอะไรที่ดีเวลาอะไรที่ไม่ดีเราควรจะแบบ support เพื่อนกันตอนไหน อันนั้นคือเพื่อนที่เราสนิทกันมานานนะ
เดี๋ยวนะคะ คุณมาตา มีความเครียดอยากฆ่าตัวตายปรงยังไงคะ เกิดยากมากเลยนะคะคุณมาตา อย่าทำอย่างนั้นเลยค่ะ เครียดเราก็หาสาเหตุของความเครียดนะคะแล้วก็กำหนดลมหายใจ นั่งสมาธิ
ต้องบอกว่าความเครียดของคนในยุคปัจจุบันนี้นะ มันเกิดจากการที่ว่าเราใช้โซเชียลเรามองแต่คนสิ่งรอบนอกข้างนอกทั้งหมดแล้วเราเอาสิ่งนั้นมาเปรียบเทียบกับตัวเองจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าตัวเองมันไร้ค่าตัวเองทำนู่นทำนี่ไม่ได้ตัวเองทำเทียบกับใครก็ไม่ได้ก็ตามและเราก็มองสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาวิจารณ์มาข้างนอกทั้งหมดฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราเกิดความเครียดในเบื้องต้นไหนๆเราคุยกันแล้วนะครับก็อาจจะลอง
แชร์ได้เลยค่ะคุณไข่มุก
<coughs> หากิจกรรมอะไรที่ทำแล้วมันสบายใจเปลี่ยนจุดความคิดของตัวเองก่อนในเบื้องต้นเช่นอาจจะไปเดินตามธรรมชาติเดินตามสวนสาธารณะก็ได้จริงๆต้องบอกว่าเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเมื่อเราเดินเมื่อเราเหนื่อยเมื่อเราเหงื่อออกอ่ะพี่เป็นอันนี้เป็นความลับเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือพอเมื่อเราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บใช่ไหมอะดรีนาลีนในร่างกายมันหลั่งบางทีความเครียดที่มันมีอยู่กับงานมันยังจัดการไม่ได้นะ มันยังมีอยู่เหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่ามันถูกวางทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มันถูกวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วพอร่างกายเรามีเหงื่อออกต่างๆมันทำให้มันผ่อนคลายขึ้นเราเหมือนกับพี่เปรียบเทียบอย่างนี้ ความทุกข์ของเราเหมือนเราจับกาน้ำร้อนถูกปะเคยจับกาน้ำร้อนไหม ฮะเคยปะ
เคยจับการน้ำร้อนค่ะแล้วปี๊ดด้วย
<coughs> แต่มนุษย์ทั่วไปคือเราจับเรารู้ว่าร้อนแต่เราไม่ปล่อย เราไม่ปล่อยแล้วก็จับว่าทำไมมันร้อนอย่างนี้ทำไมมันร้อนทำไมมันลวกมือตามธรรมชาติมนุษย์คืออะไรคุณต้องปล่อยมันก่อนถูกปะวางมันก่อนเอามือออกเห็นว่าน้ำมันร้อนรอนิดนึงหนึ่งคุณเอาผ้าจับได้ไหมสองคุณให้น้ำมันร้อนหายลงได้ไหม ฉะนั้นสิ่งที่มนุษย์ทำคือหนึ่งเมื่อปัญหาเดิมยังอยู่คุณวางถอยออกมาก่อน ถอยออกมากว้างๆมาเดินเล่นมาออกกำลังกายมาทำอะไรก็ได้ให้ใจมันโล่งขึ้นไม่ต้องคิดในสิ่งนั้นแล้วค่อยกลับไปวนดูมันใหม่
หายใจลึกๆนะคะค่ะเราต้องปล่อยวางนะคะปล่อยวางพูดง่ายมากเลยค่ะแต่ทำยากเมย์รู้เนี่ยขนาดแค่คอมเมนต์เนี่ยเมย์ยังหายใจเข้าหายใจออกหายใจลึกๆ
<coughs> การปล่อยวางอ่ะเราได้ยินกันมาตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดใช่ไหมให้ทำดีให้ปล่อยวางแต่การปฏิบัติมันยากมาก แต่สิ่งที่ต้องทำคือค่อยๆทำไปนะครับปล่อยวางหลักง่ายๆเลยก็คือเราไม่ต้องสนใจคำว่าปล่อยวางนะ หนึ่งหายใจเข้า ดูลมหายใจเองตัวเองก่อนหายใจเข้าให้ลึกเดิน นะครับหรือบางทีอาจจะแบบไปหากิจกรรมทำ ไปอยู่กับธรรมชาติจริงๆธรรมชาติช่วยได้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะการวิ่งกับน้องหมา
คุณอะไรนะเมื่อกี้
คุณมาตาชลลี่มาตา
คุณมาตาได้แบบออกไปเดินตามธรรมชาติได้แบบไปอยู่กับธรรมชาติไปท่องเที่ยวบ้างหรือยัง
เขาบอกว่าเขาเครียดเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็เป็นเส้นเลือดในสมอง ทีนี้ ค่อยๆกำหนดลมหายใจอยู่กับตัวเองก่อนน้องร้องน้องอยากวิ่งค่ะ
<coughs> เอาอย่างนี้คือถ้าคุณมาตานะ อยากจะไปปรึกษานะพี่ก็แนะนำที่วัดธรรมกัลยาณีเพราะว่าท่านมีภิกษุณีมีพระที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นการที่พี่เห็นว่า
ใช่ ค่ะ
เป็นสถานที่ที่บางทีถ้าผู้หญิงมีทุกข์ลองเดินเข้าไป ลองไปนั่งลองไปสัมผัสไปพูดคุยพี่เชื่อว่า เราน่าจะผ่อนคลายความทุกข์เราได้บ้างไม่มากก็น้อย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา จะวิ่งตาม
ไม่
ลาบราดอร์เหรอคะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเก็บขี้หมาก่อนเพราะว่าหมาขี้
ตรงไหน
ของนู่นของเริ่มต้องไปเก็บขี้หมาก่อน
ตรงนู้นไหนตรงไหน
ต้องตามพี่ไป
พี่อ้ำหนูไปหนูน้องไม่โทษค่ะ
ขี้หมาหรือขี้วัวก็ไม่รู้ ตอนนี้
อือฮึ ขอบคุณนะคะติดตามได้เลยนะคะฝากซันเดย์และฟีบัสด้วยนะคะ
ได้หมาตะคริวจะขึ้นแล้วเก็บขี้หมา
เดี๋ยวกันนะคะพี่อ้ำแป๊บนึงรอน้องก่อนเดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์ตามพี่อ้ำไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จัน พี่จัน พี่จันสามีหายยังอ่ะ สามีหายยัง อ๋อ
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 โอเคขอให้หายไวๆ
หายป่วยเร็วๆนะคะเป็น FC นะ พี่จันฝากให้กำลังใจสามี <laughs>
ครับ
หายไวๆนะคะ คุณจักจันนะคะอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับพี่อ้ำนี่ก็คุณจักจันก็ไม่กล้าไปหาพี่อ้ำนะคะไม่กล้าไปหาน้องกลัวเป็นข่าว โอ้ วิ่งตามพี่จันโอ้วิ่งตามพี่จันค่ะนี่วิ่งตามพี่จันไปแล้วคุณผู้ชมครับนี่ นี่นะคะ ตัวโตมาก เราก็มาวิ่งตามน้องๆกันนี่เราพาร์ทดูน้องนะคะใครอยากถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะเดี๋ยวตอบให้
มาพี่เก็บเอง
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอพี่ไปเก็บขี้หมาก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อไปเก็บขี้หมาก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง พี่มีทิชชู่เปียกด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ไปไม่ได้ลูก ใช่ค่ะคุณจักจันแต่งงานแล้วนะคะ คุณจักจันแต่งงานแล้วค่ะ แต่งงานได้หลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้สามีของคุณจักจันป่วยอยู่ไม่สบายสามีคุณจักจันได้วิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อไปเก็บ ซันเดย์ฟีบัสซิดลง ซิดลง ฟีบัส ขอโทษนะคะขอดุมาก่อน อ่ะพี่อ้ำ
พอเลย
หยุดหยุดหยุด
หยุดก่อน
เรียกพ่อใหญ่เลยใช่ติดพ่อเกินซันเดย์นี่ยังโอเคนะคะซันเดย์แบบยัง
จับไปก่อน
ไม่งอแงแต่ฟีบัสนี่ไม่ได้เลยพ่อเก็บขี้หมาอยู่แป๊บนึง
จะเหยียบขี้หมา
เดี๋ยวนะใครเนี่ยฟีบัสฟีบัสไม่เอาฟีบัสมานี่มากันนี่ เอาไม่ไหวแป๊บนึง
นี่เราไล่เก็บขี้หมากันเลยเหรอ
ใช่ค่ะในไลฟ์เก็บขี้หมา
ไปก่อนไม่เอาไป
นี่นะคะมาเลยค่ะนี่มา
ไปนู่นไป
นี่ก่อน ซันเดย์แล้วจะดมอึตัวเองทำไมอะคะ แล้วอึหลายกองด้วยมา นู่น พ่อเก็บนี่นะคะชีวิตคุณอั้มอธิชาติซูเปอร์สตาร์ดารา อันดับหนึ่งของประเทศไทย <laughs> สิ่งที่คุณเห็นก็คือ นอนเก็บนอน รักไม่รักล่ะ
ตายเลยชีวิตอ่ะ
รักไม่รัก นี่ นี่นั่งพับเพียบ นั่งดูอะไรคะดูพ่อเก็บขี้หมา ไอ้หนูขี้พ่อก็ต้องเก็บสิครับ
กิน โอ้ my god
อันนี้เราถึงขนาดว่าเราต้องไล่เก็บน้องแล้วเหรอคะ มานี่ค่ะ ไป เดี๋ยวพ่อมาแป๊บเดียวค่ะ วันนี้เราจริงๆเราไม่ได้ไลฟ์ตอนเช้านะคะตอนนี้เราจะไปงาน เพศผู้นะคะชื่อน้องซันเดย์กับฟีบัสค่ะแต่ว่าเมย์โพสต์เมื่อวานเมย์โพสต์ภาพพี่อ้ำกับคุณเจนนี่ พี่เจน รอพ่อก่อนรอ ฟีบัสรอลูก พี่อ้ำไปถวายข้าวเช้านะคะสามเณรี ที่วัด แล้วก็เลยมีประเด็นขึ้นมา พี่อ้ำต้องเช็ดมือก่อนนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค อุ้ย เอาซันเดย์ไม่อยู่ตลอดเลย ระวัง ดูเนี่ยค่ะนี่ฟีบัสนะคะที่อยู่หว่างขาพ่อเนี่ย ทำหมันป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะครับ ใช่ค่ะเมย์บอกพี่อ้ำอยู่แต่ว่าเดี๋ยวพี่อ้ำกำลังคิดอยู่นะคะ
ให้เขาได้สนุกก่อนนะ
ให้เขา
ให้เขาได้สนุกก่อนนิดหนึ่งต้อง8 ขวบ จะรอให้เขาได้ผสมได้สักครั้งสองครั้งนะ ไม่งั้นจะเสีย <coughs> ชายชาติหมา
<laughs> ใช่ใช่ค่ะติดพ่อมากค่ะติดทุกอย่างในโลกใบนี้ นี่นะคะเราไลฟ์ให้คน 1,000 กว่าคนดูพี่อ้ำเก็บขี้หมา
สวัสดีคน 1,000 คนนะครับวันนี้เราเป็นไลฟ์ที่มีประโยชน์มากเราดูไลฟ์เก็บขี้หมา
<laughs>
หลังจากที่เขาต้องติดอยู่ในรถกัน แต่เขาก็ได้กลิ่นขี้หมาของเราไปด้วย
อ่ะ
แต่ใครติดอยู่ในรถนะครับก็เอาธรรมชาติไปฝากนะช่วงนี้เพราะเดี๋ยวเราต้องแต่งตัวแล้ว
เดี๋ยวอันนี้
กิน
ค่ะอันนี้เดี๋ยวขับตามไปค่ะ เดี๋ยวขับเอาน้องหมาน้องขี้หมาไปด้วย เดี๋ยวเราขับตาม แป๊บหนึ่งนะพ่อคือโลกทั้งใบใช่ค่ะโลกทั้งใบให้นายคนเดียว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเราขับตามพี่อ้ำไป โดยที่มีน้องขี้หมาอยู่ที่ตัวที่ตีน นี่นะคะ นี่นะคะเราก็ ใครบอกว่า โอ้พี่อ้ำผู้ช่วยวิ่งเก่งมากไม่ค่ะขับมอเตอร์ไซค์ยังไม่ทันเลยค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ตามยังไม่ทันเลยนะคะคุณผู้ชมที่เคารพ วันนี้เมย์ก็อยากให้พี่อ้ำมาไลฟ์นะคะเพราะว่าจริงๆทั้งสองคนน่ะเขาก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะคุณเจเนี่ยอดทนมากๆพี่เจนนี่ของเราเนี่ยมีความอดทนสุดๆใช่ค่ะในหมู่บ้านค่ะเราวิ่งในหมู่บ้าน โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ หลังวิ่งเข้าบ้านนะคะ อู้อู้แวะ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 เวียนแวะเวียนแวะทักทาย คาราบาดอร์เป็นหมาที่ดุมากทักทายทุกคน ตอนเช้าๆใครเครียดอยู่ก็มาวิ่งด้วยกันนะคะนี่เราพาน้องวิ่งนะคะ เราก็สูดอากาศไปหายใจไปด้วยกันนะคะตอนนี้กำลัง นี่ค่ะสูดอากาศให้เต็มปอด อู้
หมาน่ารักดี
<laughs> สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ เอ็นดูกว่าจะถึงบ้านจริงๆหลายรอบด้วยนะคะไม่ใช่รอบเดียว วิ่งที่หมู่บ้านนะคะตอนนี้อยู่ในหมู่บ้าน ปกติหมู่บ้านจะมีน้ำตกด้วยนะคะตอนนี้ก็มีเวลาปิดน้ำตก ใช่ค่ะตอนนี้น้อง8 เดือนแล้วนะคะ โอ้โหพี่เขามีหมาอยู่ในรถ น้องเห่าใหญ่เลย น้องโตไวมากจริงๆเป็นหมา8 เดือนที่ โตไวมากค่ะ เอาจริงๆไม่มีใครเอาเขาอยู่นะคะนอกจากคุณพ่อของเขาเมื่อเช้าเมย์พาเขาวิ่งเกือบตาย พี่อ้ำเราจะออกจากบ้านยังไง กรุงเทพค่ะหมู่บ้านพี่อ้ำอยู่กรุงเทพค่ะ ขอบคุณนะคะเพิ่งดูวันแรกเจอน้องดีใจมากๆขอบคุณจริงๆนะคะติดตามน้องด้วยนะคะช่อง Sunday กับ Freebus ทุกช่องทางนะคะมี Facebook มี IG ด้วยนะคะ
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณวิทย์หมาพันลาบราดอร์ค่ะ น้องพันลาบราดอร์ โอเคเดี๋ยวก่อนนะไม่ทันน้องประเด็นแป๊บเดียว ขอจอดก่อนนี่คือขับรถมือเดียวแล้วก็ มีน้องขี้หมาอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์789สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี 1,600 คนนะคะ มาดูพี่อ้ำเก็บขี้หมาแล้วก็วิ่ง
รถติดกันไหม
ติดค่ะ
รถติดกันบนถนนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาสรุป เดินให้เท่ากันโอเค
นี่นะคะ
ตอนนี้กำลังฝึกให้เขาเดินให้เท่ากันเพราะว่า ไม่งั้นเขาจะไม่เป็นระเบียบคนอื่นจูงเขายาก เฮ้ย ไปครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อขอบคุณมากนะคะ น้องประมาณ8 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นลูกหมา8 เดือนที่ตัวใหญ่มาก พี่โมถึงบ้านแล้ว ช่างแต่งหน้าเราถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเจอกันที่งาน ฮาลานนะคะไบเทคบางนานะคะ เดี๋ยวพี่อ้ำจะไปที่บูธนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน โอเค ปึ๊บ